ต่อกับฝาขาวยี่ห้อ Anern รุ่นนี้ 3.5K ครับ ของคุณประดิษฐ์จังหวัดอุบลราชธานี เขียนรายละเอียดมานี่ครับ ก็บอกว่ามีอาการเสียงดังตับแล้วก็ดับไปเลยครับนะแบบนี้ก็ช็อตไปแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาติด ที่นี่นะครับ นี่เอาไว้ตกแต่งห้อง แกะแล้วนะครับมีรอยอาร์คตรงนี้ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ อะไรเสียเป็นกองเลยก็เขียนไว้นะครับ มีออปโต้ครับ เบอร์ 3120A เปลี่ยนไป4ตัวแล้วก็เมื่อกี้ทดสอบนะครับ มีควันออกแกะดูอีกที MPPT ไดโอด Zener ไดโอด ไหม้นะครับตอนนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะทดสอบทีละอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ switching ในการทดสอบนะครับจ่ายเข้าเครื่องครับที่ 24 โวลต์ 5 แอมป์ แล้วก็จะจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องครับ ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ power นะครับ ถ้ามีไฟ AC in เข้าเครื่องหน้าจอก็ต้องแสดงผล ถ้ามีการตั้งค่าชาร์จจากการไฟฟ้านะครับมันก็ต้องมีการชาร์จครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ตั้งนะครับก็จะอยู่แบบนี้ ตัดไฟ AC นะครับ ต่อไปผมจะจ่ายไฟเข้าด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อทดสอบ switching ในด้านแผงโซลาร์เซลล์ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวจะมีการชาร์จนะครับสัญลักษณ์แผงขึ้นมาแล้ว มีเสียงเตือนนะครับไฟจากแผงมาที่220ตอนนี้มีการชาร์จนะครับ ต่อไปนะครับลองสวิตช์ power นะครับ มีไฟ230โวลต์ออกมาแล้วครับ ผมจะเพิ่มกระแสเข้าไป ทดสอบโหลดนิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้โหลดอยู่ที่100วัตต์ครับ แสดงที่72วัตต์ กินกระแส ที่6แอมป์แล้วนะครับ สวิตชิ่งผมจ่ายได้ที่18อันนี้100วัตต์กินไป6แล้วนะครับถ้า200วัตต์ก็จะกินไฟอยู่ที่12แอมป์ครับ ต้องเลือกแล้วครับตอนนี้ 200 วัตต์ครับ กินกระแส 12 แอมป์ 12 6 7 8 ไม่รู้จะตัดหรือเปล่านะครับ น่าจะเกินเปิดอีกหลอดนึง เปิด โหลดอยู่ที่ 300 วัตต์ครับ กินกระแส 16.9 ครับ ก็ได้เท่านี้ครับ สวิตชิ่งจ่ายได้เท่านี้ เอาละเดี๋ยวช่วงกลางวันนะครับ จะหาโอกาสทดสอบกับแบตเตอรี่และแผงโซลาร์เซลล์กันอีกที ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ